ครับเพชรวิเศษ เพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่าๆ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติเพชร
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ครับ ก็เยอะครับพี่พี่น้องๆในค่าย
ครับผมในใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ปีนี้ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับฤทธิชัยเคยต่อยกันยัง
ครับ ยังครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ใช่ครับ ก็ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ไม่ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันเลย แล้ววันนี้มาเจอเนี่ย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เตรียมแก้เกมมา
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อน แล้วก็ไปแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ช่องเจ็ดนะครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ครับ เพชรเก้าล้านครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
พายไปคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
สอบแล้วครับ เกินนิดหน่อย
ประมาณ
จุดหกครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายตอนเช้า
ใช่ครับ
แล้วก็คิดว่าวันนี้มาแจ้งเกิดไหม
แจ้งเกิดแน่นอน
เอาชนะคืนเนาะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
สามโลนิดๆก็ห้าสิบหกสิบได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ คนจังหวัด
สารคามครับ
เด็กสารคามอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้เป็นกำลังใจผมเลยครับว่าเกิดแน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ